อันนี้ไม่ใช่ผลไม้ แต่มันคือสิ่งมีชีวิต ชื่อสับปะรดทะเล ราคาว่าท้ายคลิป จะเห็นบ่อยๆในคลิปกินโชว์ ต่างชาติเขาชอบกินกัน หน้าตาข้างในเหมือนเสาวรส ไส้มีท่อเหมือนหอยทะเลกรีดออกไปก่อนแล้วล้างกับน้ำเกลือ กินดิบได้ทำแบบซาซิมิ ในตัวจะมีความด่าง กินน้ำตามแล้วจะหวาน ร้านเคนซากุบอกรสชาติออกเฝื่อนๆกลิ่นเหมือนหอยแครงคาวนิดเนื้อจะออกหนึบแล้วก็กรอบ
ก็กินได้นะ หนึ่ง
เอามาบั้งนิดนึงให้มันเคี้ยวง่าย ทำซูชิก็จะง่ายไปเลยลองเพิ่มสาหร่ายแล้วก็ไส้อื่นๆ มีไข่ปลาคอส มีอูนิ บีบมะนาวนิดนึงเพิ่มรสชาติ ลองกินแล้วมันติดขมแปลกๆ น่าจะเป็นเพราะไข่ปลา ผมว่าไม่ค่อย work ก็เลยเปลี่ยนเป็นข้าวห่อสาหร่าย ใส่ผักรสชาติสดชื่นกับอะโวคาโดน่าจะช่วยได้ ไม่ได้ใช้นานครับ แล้วยัดไส้ไปแน่นมาก ทุลักทุเลนิดหน่อยทำไปทำมาหน้าตาก็ใช้ได้อยู่ เหมือนคิมบับรสชาติเฝื่อนๆไม่ค่อยอร่อย ใครรู้วิธีกินคอมเมนต์บอกหน่อยครับ ให้โอกาสตัวเองครั้งสุดท้ายทำข้าวปั้นแล้วยัดไส้ อันนี้จะใช้อูนิ ตอนแรกเหมือนข้าวปั้นทำไปทำมาเหมือนข้าวบ่าย แล้วเอาไปย่างถ้าเราปาดข้าวเหนียวด้วยนะ ชัดเลย ข้าวจี่ที่มีสาหร่ายแปะนิดหน่อย ใครได้ลองถ้าไม่รักก็เกลียด รสชาติเฝื่อนผสมคาวสรุปราคาลูกละ500